ปฏิทินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 3,000 บาทออกแล้วนะครับพี่น้องอสสอสมครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติอยากเล่านำปฏิทินการจ่ายเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 สำหรับรอบตกเบิกและรอบปกตินะครับ ประจำเดือนตุลาคม 2564 ถึงมีนาคม 2565 มาแจ้งพี่น้องอสสอสมทราบกันนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ในระหว่างดำเนินการที่จะ จ่ายตกเบิก 4 เดือนครับและรอบปกติ 1 เดือน ในวันที่ 18 มีนาคมนะครับพี่น้องครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการตรวจเช็ครายชื่อนะครับท่านใดที่ มีสิทธิ์ได้และท่านใดที่ไม่มีสิทธิ์ได้ เช่น อาจจะมีอสสอสมที่ ลาออกก่อน อาจจะมีท่านที่เสียชีวิต นะครับ ก็จะยืนยันไปที่ จังหวัดและก็กรมบัญชีกลางต่อไปนะครับสำหรับ การโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสม ในรอบแรกนี้นะครับ จากเงิน 3,000 บาท จะโอนตกเบิก 4 เดือนและรอบปกติกุมภาพันธ์ 1 เดือนรวมแล้ว 5 เดือนเดือนละ 500 บาทจำนวนเงิน 2,500 บาทในวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2565 ครับ และในเดือนถัดไปนะครับเมษายน 2565 ซึ่งจะต้องทำรายการตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะครับส่งเบิก แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล และพี่น้องก็จะได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ในรอบเดือนมีนาคม 2565 จ่าย โอนเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสมในวันที่ 18 เมษายน 2565 จึงแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับ ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อและประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้ง YouTube และ เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ